สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการชลบุรีทูเดย์ค่ะวันนี้อาจจะดูแปลกหน้าแปลกตากันสักนิดนึงเพราะวันนี้เรามากันถึง3คนเลยทีเดียว
อา ใช่ค่ะวันนี้รายการของเราอบอุ่นกันเลยทีเดียวค่ะและที่พิเศษแบบนี้นะคะก็ย่อมมีเรื่องราวดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างเช่นเคยค่ะถ้าพูดถึงสหกรณ์แล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่ามีความเกี่ยวข้องอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนวัยทำงานหรือว่าวัยผู้สูงอายุนะคะและอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะอันนี้เนี่ยคือพรุ่งนี้จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือวันสหกรณ์นักเรียนนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาพูดนะคะถึงความสำคัญของวันสหกรณ์นักเรียนค่ะว่าวันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์กับนักเรียนอย่างไรบ้างรวมไปถึงนะคะกิจกรรมที่กำลังจะมีขึ้นนั้นมีอะไรที่น่าสนใจกันด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับผู้ที่จะมาพูดถึงนะคะวัน
ใช่
ค่ะ
สหกรณ์นักเรียนของเราค่ะขอต้อนรับนะคะคุณอุศนีถึงนาคนะคะที่จะมาให้ความรู้กับเราสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ค่
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะจากคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นพิเศษเลยนะคะ
อืม ถูกต้อง
เพราะว่ามาเยี่ยมเยียนรายการของเราเป็นประจำเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะสอบถามคุณอุศนีนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าในเรื่องของวันสหกรณ์นักเรียนเนี่ยค่ะถ้าพูดถึงวันสหกรณ์นักเรียนหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันมีความสำคัญยังไงอะแต่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีความสำคัญและก็เป็นประโยชน์มากๆ เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงเลยนะคะ ก็เลยอยากจะให้เล่านิดนึงค่ะว่าเอ้ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ ก่อนจะถึงวันสำคัญนะคะ ความเป็นมาอย่างไรก่อนดีไหม
อ
อ่า
เนาะ
า
ความเป็นมาของวันสหกรณ์นักเรียนเนี่ยนะคะ
ค่ะอืม
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านส่งเสริมประชาชนเป็นการรวมกลุ่มกันทำงานในระบบสหกรณ์มาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ
2505 นะคะ โดยท่านส่งเสริมอย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ
2505 ถึงพ.ศ.
ค่ะ
2513 พระองค์ท่านทรงตั้งกลุ่มสวนผักชะอำนะคะ
ค่ะ
อืม
โดยใช้วิธีการสหกรณ์นี้นะคะเข้าไปบริหารจัดการจนประชาชนตรงนั้นใช้หลักและวิธีการสหกรณ์ในการบริหาร เกิดการรวมกลุ่มเกิดความรักความสามัคคีทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
ค่ะ
จัด ปลูกผักแล้วเอาผักไปขายใช้ระบบสหกรณ์ไปขาย
อืม ค่ะ
รวมกันซื้อรวมกันขายจนความเป็น เข้มแข็งของประชาชนเกิดขึ้น
ค่ะ
พระองค์ท่านใช้แนวนโยบายในการทำโดยใช้โครงการพระราช
อืม
ประสงค์หุบกระพงเป็นตัวตั้ง พอประชาชนเข้มแข็ง
อืม
พระองค์ท่านก็เลยพระราชทาน การจัดตั้งทะเบียนสหกรณ์ในปีพ.ศ. 2514 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดโครงการในโครงการพระราชประสงค์ตั้งแต่หุบกระพงเรื่อยมา แล้วก็เผยแพร่ไปในโครงการพระราชดำริ
อืม
ต่อมาองค์ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ก็ทรงดำเนินรอยตามพระยุคลบาทนะคะ
ค่ะ
ท่านบอกท่านรับสั่งกับอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านเสงี่ยมมาหมื่นวัยในสมัยนั้นว่า ให้มีการจัดการเรียนรู้ในระบบสหกรณ์นะคะเกิดขึ้นในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ พระองค์ท่านได้ ดำริไว้ว่าที่สวนดุสิตนะคะ ท่านดำริว่าถ้าเราให้ความรู้ต่างๆ ตั้งแต่ยังเยาว์จัดเป็นระบบก็จะทำให้โตขึ้น มีความเคยชินต่อระบบไป
อืม
ทั้งใช้ในช่วงแรกยังทำไม่เป็นโครงการที่เป็นระบบ
ค่ะ
แต่ว่าจากที่เห็นแนวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำเช่นเรื่องการสหกรณ์ที่มีแนวว่าถ้าทำงานอยู่คนเดียวฝ่ายเดียวก็จะไม่สามารถที่จะมีทุน
อืม
มีแรงงาน มีความสามารถความรอบรู้ความคิดที่จะทำงานใหญ่ได้
อืม
ฉะนั้นการเป็นกลุ่มจึงเป็นเรื่องดีนะคะ แล้วยังได้ทรงพระราชทานไว้ในหนังสือพิมพ์ 40 ปีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอีกนะคะว่าเรื่องสหกรณ์ นะคะ เรื่องสหกรณ์โรงเรียน ก็เป็นงานหนึ่งที่ข้าพเจ้าพยายามจัดให้มีขึ้นทุกแห่ง
ค่ะ
โดยทรงพระราชดำรัสณ ศาลาดุสิตดาลัยเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2535 ความว่า ก็ตั้งใจจะให้เป็นการฝึกนักเรียนให้มีความรู้ มีความเคยชินกับระบบการทำงานร่วมกันตามแบบสหกรณ์
ค่ะ
ฝึกตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆ ให้ชินไป ต่อมาถ้าเป็นชาวบ้านเป็นราษฎรเต็มที่ก็จะได้เข้าใจหลักการสหกรณ์และเป็นสหกรณ์ผู้ใหญ่ได้นะคะ
อ
อ๋อ
เนี่ยืค่ะจาก
ม
ที่พระองค์ทรงพระราชดำริมากรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เลยให้วันที่ 7 มิถุนายนของทุกปีเป็นงานวันสหกรณ์โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ
อืม
ค่ะ
อ
ค่ะ
โอ้โฮจากที่เล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะเห็นว่า
ืม
ถึงแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะอยู่ใน
ค่ะ
ยศอยู่ในชั้นบรรดาฐานที่แบบว่าเฮ้ยมันสูงกว่าเราเยอะนะคะ
ใช่
อืม
แต่ว่าพื้นฐานโดยรวมแล้วก็จุดกำเนิดของวันสหกรณ์เนี่ยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วมาจากพื้นฐานในชีวิตประจำวันนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างเช่นในเรื่องของการเกษตรนะคะ
อืม
ใช่
ท่านก็สามารถนำมาบริหารจัดการจนเกิดเป็นเรียกได้ว่าต้นแบบให้เราได้เห็นกันเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
เออค่ะ
เพราะฉะนั้น การที่เป็นสหกรณ์เนี่ยมันเป็นการรวมคนการทำงานร่วมกันการฝึกฝนร่วมกันมีความรักความสามัคคีแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตในความเป็นอยู่ถ้าตัวเองอยู่ดีครอบครัวอยู่ดีรากฐาน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดีนะคะชุมชนก็จะดีเมื่อชุมชนดีประเทศชาติก็จะดีด้วยค่ะ
อาค่ะคือยังไงมันต้องมาจากพื้นฐานที่มีความเข้มแข็ง
อื ม
ใช่ค่ะ
นะคะไปสู่องค์กรใหญ่ๆนั่นเอง
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
และทีนี้มาพูดถึงเรื่องของวันสำคัญกันบ้างนะคะหลังจากที่เราได้ทราบประวัตินะคะเรื่องราวความเป็นมากันแล้วทีนี้ในเรื่องของความสำคัญนะคะของวันสหกรณ์นักเรียนล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
มันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะ การสหกรณ์ในโรงเรียนเป็นเรื่องที่ทุกโรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้ได้นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยจะมีการอบรมค
อ
อืม
รูสหกรณ์ทุกปีค่ะ
า ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณครูเนี่ยนำกลับไปพัฒนาบริหารไปเป็นตัวอย่างไปเป็นจำลอืงสหกรณ์ในโรงเรียนนั้นๆในการที่กรมทำอย่างนี้นะคะเพื่อที่มีการแพร่ขยายเพราะว่าลำพังข้าราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์อย่างเดียวหรือศูนย์ถ่ายทอดเนี่ยไม่สามารถแพร่ขยายได้
อ ม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณครูในโรงเรียนครั้งโรงเรียนหนึ่ง5 คน 6 คน
ค่ะ
มาเรียนรู้แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการจัดโรงเรียนขึ้นในจัดสหกรณ์ขึ้นในโรงเรียนเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
การสหกรณ์ก็จะแพร่ขยายเพราะโดยหลักของสหกรณ์นะคะกับฐานการเรียนรู้ของเด็กเนี่ย
ค่ะ
ไปด้วยกันได้อยู่แล้ว
อืมค่ะเอาง่ายๆถ้าลองนึกย้อนภาพตอนที่เราเป็นนักเรียนแล้วกันนะคะ
อืม
ค่ะ
ทุกคนเลยลองย้อนกลับไปสัก20-30 ปี10 ปีอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีสหกรณ์ของโรงเรียนอยู่นะ
อ่าโอ้ ใช่
ใช่
คะ
ค่ะ
ที่เราจะไปซื้อดินสอปากกายางลบอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีประวัติเลยของแต่ละคนว่าคนนี้นะวันนี้มาซื้อ5บาท10บาทแต่
อืม
อ่า
พอจบเดือนหนึ่งอาจจะเดือน2เดือน3เดือนก็จะมีเงินปันผลกลับคืนมาให้เรา
ใช
ถูกต้อง
อันนี้ถือว่าเป็นระบบสหกรณ์ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่
่
อื
ใช่ค่ะ
นะคะ
ม
ใช่
อืม
คือในระบบการเรียนการสอนของหน้าโรงเรียนปัจจุบันตอนนี้ค่ะก็จะรวมหลักสูตรหลายๆหลักสูตรนะคะ
ค่ะ อืม
การสหกรณ์เนี้ยก็เอาไปไว้ในหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนได้
ค่ะ
นะ
อา
โรงเรียนทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็จะสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้
ค่ะ
อืม
ตามหลักนี้แล้วก็ใช้ระบบสหกรณ์ไปบริหารจัดการนะคะรวมกันเป็นกลุ่มนะ
อืม
ค่ะ
คะช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันสร้างระเบียบกฎเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็
อืม
อืม
ต้องอยู่ในวินัยที่ตัวเองสร้างนะคะ
ใช่
อืม
ก็จะพัฒนาตัวเองให้อยู่ในเป็นคนที่มีอยู่ในกรอบระเบียบอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
อืม
ค่ะ บางคนบอกว่าโอ้โฮทำไมฉันต้องอยู่ทำไมต้องอะคือมันเป็นการเหมือนซึมซับเราไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เนาะจนปลูก
อืม
ใช่ค่ะ
ฝังมาถึงปัจจุบันอืมค่ะ
อืมนะคะ แล้วอย่างในเรื่องของวันสหกรณ์นักเรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราได้มีการจัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วหรือว่าเราเพิ่งจะจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกคะ
ค่ะ ในจังหวัดชลบุรีจัดทุกปีนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะจัดตรงกับวันที่7มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
ก็ปีนี้เราก็จะไปจัดที่โรงเรียน วัดสุทธาวาสนะคะอยู่บางละมุงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเมืองนะคะอยู่บางละมุงค่ะ
อืม
หลายๆท่านบอกว่าเข้าใจผิด
เป็นวัดเนินสุด
ฉันไปวัดเนินสุทธาวาสมา
ใช่
โอ้
แล้วไม่เห็นมีกิจกรรมอะไรเลย
ค่ะ
นะคะ
<laughs> ค่ะ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งโรงเรียน วัดสุทธาวาสนะ
วัดสุทธาวาส
อืม
คะ
ค่ะ
นะคะ
บางละมุงค่ะบางละมุงค่ะ
ตัดเนินออกไปก่อนนะคะ
นะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่วัดเนินจัดกิจกรรมเดี๋ยวเราจะย้ำอีกหนึ่งทีนะคะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือกิจกรรมที่น่าสนใจมากซึ่งทางด้านของคุณครูนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะคะมาพูดคุยรายละเอียดกับเราเนี่ยถึงกิจกรรมเลยคือท่านผอ.มาคุยรายละเอียดกันเลยนะคะแต่
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของวันสำคัญของสหกรณ์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
ค่ะ
ค่ะ
คือบางคนบอกว่าเป็นการจัดระเบียบเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการสร้างค่านิยมให้กับตัวนักเรียนเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เด็กๆนะคะก็จะมีค่านิยมของตัวเองที่จะรู้จักเรียนรู้ตัวเองรู้จักที่จะฝึกตัว
ค่ะ
อืม
เองนะคะตั้งแต่ตัวเอง
ค่ะ
เป็นเด็กนะคะฝึกที่จะเรียนรู้ในระบบของการดูแลตัวเองตั้งแต่ตื่นขึ้นมาควรทำอะไรในหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
และก็ควรช่วยเหลือครอบครัวอย่างไรนะคะ
ค่ะ
การที่จะใช้ระบบสหกรณ์เข้าไปเนี่ยไม่ได้อยู่แต่ในโรงเรียน
ค่ะ
อืม
กลับไปบ้านก็ใช้วิธีการสหกรณ์นั้นเข้าไปอย่างเช่นในบ้านมีครอบครัวเล็กๆนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะแบ่งหน้าที่กันทำงานช่วยกันทำช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ต้องช่วยเหลือพี่น้อง
ค่ะ อืม
นะคะ ก็ใช้ตรงนั้นกลับมาเป็นระบบของโรงเรียนที่โรงเรียนวัดสุทธาวาสเท่าที่ไปมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนจะใช้วิธีการเรียนการสอนโดยใช้ทั้ง8ฐาน
ค่ะ
อืม
เอาระบบสหกรณ์เข้าไปบูรณาการ
ค่ะ
อ๋อ
จากได้ไปดูเด็กนักเรียนเนี่ยเขามีความสุขต่อการเรียนนะคะเขา
ค่ะ
อืม
ใช้เวลาหลังเลิกเรียน ทำกิจกรรมที่เป็นการรวมกันได้ดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
โอ
อ้ืม
คือจำได้เลยฝังใจตอนนั้นนะคะคือโรงเรียนเนี่ยพอเลิกเรียนอะตอนเช้ากับตอนเลิกเรียน
ค่ะ
ต้องไปปลูกผัก
ใช่เอ๊ะให้เราทำ
อ่า
พอปลูกเสร็จ
ทำไมเออ
เออ
คือแบบไม่ชอบเลยฉันจะรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนโตมาเนี่ยเราถึงรู้นะ
อื
ค่ะ
มว่ามีประโยชน์แล้วก็มีความสำคัญจริงๆ
เออ ใช
ใช่
่
ค่ะแล้วทีนี้ว่าพอเป็นเรื่องของค่านิยมเป็นการปลูกฝังแล้วอยากจะให้พูดถึงในส่วนของภาพรวมอะค่ะว่าสำหรับวันสหกรณ์นักเรียนเนี่ยเขาจะต้องมีการจัดกิจกรรมอะไรแล้วก็จะต้องมีการ
อืม อืม
อ๋อ
จัดงานยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ในส่วนกิจกรรมของโรงเรียนนี้นะคะก็จะมีหลายกิจกรรมที่จะจัดคนที่จะให้ข้อมูลได้ดีที่สุดเดี๋ยวจะเป็นท่านผ
อืม
ใช่
ใช
อนะคะแต่
วัน่นี้นี่ท่านผอเตรียมความพร้อมข้อมูลมา
ค่ะ
ใช
เต็มที่
่
ค่ะ
เลย <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ในระบบของโรงเรียนวัดสุทธาวาสเนี่ยค่ะเขาส่งเสริมตั้งแต่การออมให้เด็กมีการ
อืม
อ๋อ
ออมไว้ใช้เงินของตัวเองในอนาคตที่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเองต้องใช้นะคะเหลือกินจากที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา เขาก็จะมีระบบเงินฝาก
อืม
เงินฝากในโรงเรียน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆก็จะรู้จักออมค่ะบางคนนะมีเงินฝากหลายสตังค์เลยค่ะเพราะว่าในโรงเรียนมีอาหารที่
ค่ะ
มีอาหารที่ทานฟรีก็มีนะคะ
อืม
อืม
ซื้อก็ถูกนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วโรงเรียนก็ยังใช้อาหารที่มีคุณค่าจากการเพาะปลูกของโรงเรียนเองด้วยนะ
อื ม
โรงเรียนมีกิจกรรมการสร้างผักการบูรณาการซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้
ค่ะ
องค์พระเทพท่านสนับสนุนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแ
อ
ค่ะ
ต่กรมเห็นว่ามันน่าจะมีการแพร่ขยายไป
ืม อืม
จึงมีการอบรมคุณครูนี่แหละค่ะเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นสหกรณ์ในโรงเรียนเนี่ยจึงมีทั่วประเทศนะคะ
อื ม
อยู่ที่ว่าโรงเรียนใด
ค่ะ
จะหยิบมาใช้อย่างจริงจังแล้วมาประยุกต์ใช้ให้มันเข้ากับ
อืม
วาระเทศกาลและการบริหารประเทศซึ่งถ้าเด็กๆทั้งประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจในระบบสหกรณ์นะคะเขาก็จะเป็นคนที่มีระเบียบวินัย
อื
ค่ะ
มีการช่วยเหลือตัวเองเป็นสำคัญ
ม ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
อืม
ในยุคนี้ในสมัยนี้เด็กจะติดเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยนะคะ
อ่า แท็บเล็ตโทรศัพท์มือ
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ถือ
ก็อยากให้นักเรียนเหล่านั้นใช้เครื่องมือเหล่านี้แหละค่ะเรียนรู้ในระบบสหกรณ์
อ
แล้วรวมกืลุ่มคิดสร้างสรรค์ให้ตัวเองมีระเบียบวินัยมีข้อบังคับมีการดูแลตัวเองโดยใช้เครื่องมือนะคะ
ม
อืม
เครื่องมือที่ตัวเองมีนี่แหละค่ะทำให้ตัวเองมีความสุขโดยใช้วิชาความรู้เรื่องสหกรณ์เข้าไปบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ อา
อื
ด้วย
ม
งั้นเดี๋ยวนี้ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นน้องๆหนูๆกำลังเล่นแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนเนี่ยอ
ค่ะ
ใช่
ย่าเพิ่งไปต่อว่าเขานะ
อย่าพึ่ง
ใช
ต้องดูก่อนว่าน้องๆเขาเนี่ยทำอะไร
่ อื
อืม
ม
อาจจะบริหารจัดการเรื่องระบบสหกรณ์อยู่ก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะคะ
ใช่ค่ะอา
นะคะ
<chuckles> อา
จจะทำบัญชีพอเพียงของตัวเองก็ได้ค่ะเพราะว่า
อาใช่
เด็กๆจะถ้าทำบัญชีได้รู้ว่าตัวเองมีเงินเท่าไหร่มีเก็บเท่าไหร่แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เหลือเท่าไหร่ ตัวเองก็จะรู้ฐานะของตัวเองได้ตลอดเวลาถ้ารู้ฐานะของตัวเองได้ตลอดเวลาเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเองควรมีอะไร
อา
อื ม
ถ้าอยากได้ที่ของมันมากกว่านี้
อืม
ต้องเก็บตังค์
ค่ะ
อืม
จะรู้ว่าอย่างไงก็ต้องทำบัญชีลดรายจ่ายอะไรของตัวเองได้บ้างแล้วจะเก็บอะไรเพิ่มเนี่ยค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเด็กๆทำนะคะ
ค่ะ อา
ก็วินัยของตัวเองดีนะคะ
ค่ะ
อืม
วินัยของประเทศก็จะดีค่ะ
โอ้โฮมีประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้ว
อืม
ใช่
ใช่
ทราบมาว่าในเรื่องของการจัดนะคะวันสหกรณ์นักเรียนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการหมุนเวียนกันไปปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการจัดที่สมมุติว่าปีเนี้ยจัดที่โรงเรียนวัดสุทธาวาสนะคะและในส่วนปีหน้าเนี่ยก็จะคือจะมีการหมุนเวียนกันอีกไปโรงเรียนอื่นๆเรามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกโรงเรียนยังไงบ้างคะเผื่อโรงเรียนอื่นบอกฉันอยากเป็นเจ้า
ค่ะ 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 เออ
อ
ภาพบ้างใน
ได้
า
ปีต่อไป
ค่ะ ได้เลยนะคะยินดีทุกโรงเรียนนะคะที่มีกิจกรรมการสอนเรื่องการสหกรณ์แล้วก็คิดว่าตัวเองทำนะคะก็ส่งนะคะก่อนวันที่7มิถุนาเนี่ยแจ้งความประสงค์มาที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้ามีหลายโรงเรียนเราก็จะไปดูว่าโรงเรียนไหนพร้อมสุด
อา
เพราะเราอยากให้ทุกโรงเรียนจัดอยู่แล้วค่ะบางโรงเรียนก็ยังจัดอยู่นะคะ
ค่ะ
อืม
จัดอยู่เนี่ยหลายโรงเรียนที่จัดในชลบุรีแต่ก็จะจัด ในความสามารถของตัวเองที่มีอยู่อยาก
ค่ะ
ค่ะ
ให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของสหกรณ์ในวันนี้นะคะ
อืม
มีหลายโรงเรียนอยู่ค่ะทีนี้การที่เราไปจัดที่วัดสุทธาวาสปีนี้
ค่ะ
ปีที่แล้วเขาส่งประกวด
อื
ค่ะ
อืม
ส่งประกวดในระดับประเทศ
ม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รางวัลที่2นะคะ
อืม
ก็ได้รางวัลที่2มาปีนี้เขาก็จะพัฒนาของเขาอีก
ค่ะ
เพื่อที่จะก้าวไปสู่อีกก้าวหนึ่งถ้า
อืม
จังหวัดชลบุรีได้รางวัลตัวนี้มันก็จะเป็นกำลังใจกับเด็กๆ
ใช
ค่ะ
ที่เขาทำอยู่
่
อา
คุณครู ในโรงเรียนก็เลยช่วยกันทำช่วยกันคิดกับเด็กแล้วก็สร้างฐานการเรียนรู้ขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ปีนี้เราเห็นว่าวัดสุทธาวาสยังเหมาะสมอยู่
อืม
อ
ค่ะ
เราก็เลืย
ม
ลงความเห็นว่าจัดที่วัดสุทธาวาสอีก1ปี
อ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องมาสอบถามผอกันแน่นอนค่ะ
ืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจุดเด่นของโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนนี้มีดีอะไรนะคะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ถึงได้มีการจัดแบบนี้ขึ้นมา2ปีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่
และก็ในครั้งนี้ทราบมาว่าจัดแบบยิ่งใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีจะเดินทางไปด้วย
ใช่ค่ะท่าน
อืม
เออ
ให้ลงนัดไว้ท่านก็คงจะกรุณาไปพบปะกับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนแล้วก็ประชาชนที่จะไปร่วมงานค่ะ
อาค่ะและนี่ก็ถือเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยอืม
อืมนะคะ ก็ ใช่ นะคะก็สำหรับในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพรวมละกันของการจัดงานวัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สหกรณ์นักเรียนนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะเราจะไปลงลึกเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช
อา
เกี่ยวกับกิจ่กรรมต่างๆนะคะ